สวัสดีคนเลยนะครับ วันนี้พาน้องมังคุดมา เจอวัวใหญ่ทุกคนสีเหมือนกันเลย มาดูนะฮะจะเป็นไงเร็วๆมังคุดเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วเฮ้ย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 หลบแล้วตอนนี้มังคุดหลบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นมั้ยนะอืมเรามาดูกำแพงว่ามันจะมีตรงร้าวหรือเปล่าขึ้นมาขี่ห้อนพี่น้องจอกขาจะห่มน้องมังคุดวันนี้ก็ออกมาตรวจงานที่บ้านนะครับ ก็เริ่มทำนี่เหลือแค่ใส่หลังคาก็จะสวยแล้วนะฮะนี่ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเออเออเออวันนี้วันอาทิตย์นะฮะช่างก็หยุดทำงาน ติดไม้ฝาชลาข้างบนนะติดขอบแล้วก็ติดแล้วแนงนี่ก็อยากให้อุ้มนะทุกคนเมื่อยอะไรลูกโอ้พอแล้วโอ้ยเมื่อยตอนนี้เมื่อยเฮ้ยหิวน้ำวะเดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างบนทุกคน <laughs> ลูกข่อยเมื่อยพี่น้องหายใจห้ามๆขึ้นมาขึ้นขึ้นเร็วๆอึบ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 เก่งเลยคนเก่งเร็วๆอึบอึบอึบเอาอีกเร็วนี่เร็ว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 เฮ็ดได้เอาเร็วเร็วขึ้นให้ได้ขึ้นให้ได้เร็ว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 มังคุดขึ้นมาเร็วเร็วเร็วอึบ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 อีกนิดเดียวอึบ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 โอ้ยขาพุงเดี๋ยวอีกนิดเดียวเอาขึ้นมาเร็ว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 อึบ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 ขึ้นได้ป่าวนี้นี่ท่านนี่เออนั่นแหละเออขึ้นได้อยู่นี่เร็ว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 ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาเร็วได้แล้วลูกโอ้เก่งมากลูกเก่งเก่งเก่งเบิดแฮงเก่งแต่เบิดแฮงพี่น้องโอ้ยรุ่นแทบคักเลย นี่นะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มเป็นห้องแล้วทุกคน อันนี้ก็ห้องโถงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะติดแอร์ อันนี้น่าจะ น่าจะเอาประมาณสองหมื่นสี่ทุกคน เพราะว่าห้องโถงมันก็ถือว่ากว้างแล้วทางเดินด้วยนะครับ นะฮะ ให้ดูมุมกว้าง ปึ๊บนี่ครับ ห้องโถงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ นี่ห้องโถง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน สองห้องนอน ไหนเรามาดู ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็ ห้องนอนนี่ก็เริ่มใส่นี่แหละทุกคน ใส่ ห้องยัง ข้ามประตู ข้ามประตู นี่นะครับ นี่ แล้วก็อีก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องครับ ข้ามประตูเริ่มมาแล้ว แต่เบียร์ก็อยากใส่ อยากใส่ประตูตรงนี้อีกไหม อยากใส่ตรงนี้ นะฮะ เพราะว่าเขาติดแอร์แอร์จะออกมาหลังหลังบ้าน อะไรลูก เมื่อยเหรอ อันนี้ก็ ห้องน้ำนี่กำลังก่ออะไรครับ ห้องน้ำ กำลังก่อแล้ว นี่ครับ คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็เบียร์ไม่ทำใหญ่ทุกคน เพราะว่า ขี้ข้านทำความสะอาดไหม นะครับ ไม่ทำใหญ่นะครับ ทำแบบ อ่า พอดีทุกคน ทำแบบพอดี นะครับ พอดี อันนี้ก็จะเป็นมุมเอาไว้ตั้งซักผ้า ซักผ้า อันนี้ก็เป็นอ่างล้างมือตรงนี้ด้วย ทำนี้เราก็เป็นกระจก เพื่อได้แต่งหน้าตรงนี้ อาจจะอาจจะแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เผื่อจะเป็น อันนี้ก็เป็นกระจกนะครับ คิดว่า โถส้วมน่าจะหันเข้าไปนี่แหละ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ประมาณนั้นครับ ก็ เอาก็เริ่ม พัฒนาขึ้นมาเร็วนิดหน่อยแล้วนะครับ อ่ากระจกนี้ใหญ่มากทุกคน โอ้ มองเห็น สุดยอด ข้าวก็เกี่ยวเรียบร้อยนะครับ ท่อเกี่ยวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว นี่ก็เหลือโรงรถของเรานะฮะ ที่ยังต่อเนี่ยเอาตัวบ้านก่อน น้องมังคุดก็ ยืนเฝ้า กลับเมื่อไหร่ลูก อยากเมื่อยัง อยากไปหาแม่หนูยัง จะว่าอยู่นี่ไหม อยากเมื่ออะไรพี่น้องยังน้ำหนาเลยมาทีนี้ เดินนำหน้าเลยเพราะว่าอยากกลับแล้ว เอ้ย เบิดแหง เจ้าเนี่ยเมื่อย นั่นแหละ กินหลาย พุงก็ใหญ่ หมาขี้ร้อนทุกคน เป็นบดสู่แดดเด้ นะฮะ ไม่สู้แดด อืม ทำอะไรเนี่ยอืม
มาเดินเล่นกับมนต์ดำ
เหรอมนต์ดำก็มาด้วยแล้วเนี่ย
มันจะตามติดเจ้าของตลอดเวลาไอ้มนต์ดำอ่ะเห็นไหม
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเจอ
มันตามติดเจ้าของนั่นนั่นนั่น
เจอน้องมังคุดไหมเนี่ย
ดูดูดู
อืม มนต์ดำมาหาแล้วมังคุด มังคุด เห็นไหมพี่มาหาแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
อย่าหยอกกันแห้งนะลูกเด้อ
มันคนที่ชอบหยอกเนี่ยไอ้ตัวนี้แหยง ไม่แหยงได้
มังคุดก็เล่นกับพี่สาว
ไอ้ไอ้มนต์ดำมันกลายเป็นยายนี่
เอาเอาเอา
ไอ้มนต์ดำมันกลายเป็นยาย
เอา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 
มันโตได้แค่นี้มนต์ดำ
เอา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  อ้วนเตี้ยเอ้ย อ้วนเตี้ยเอ้ย
หยอกไป
มึงอย่าตะปูเด้อวิ่งเด้อ นี่ก็เป็นบ่อปลา แล้วก็จะปลูกข้าวแล้วนะคนนี้ เดี๋ยวปลารอบนี้โตก็ น่าจะปลูกข้าวนาปีแล้วทุกคน นะครับ เพราะว่า เลี้ยงปลากับ โมโหจะได้กำไรบ่พี่น้อง ก็ลองเลี้ยงดูนะครับเพราะว่า ถ้าได้กำไรก็จะเลี้ยงอยู่ถามบ่ได้กำไรก็สิบ่เลี้ยงเพราะว่าหนึ่งเขาต้องดูดน้ำมาใส่ตลอดไหม นะดูดน้ำ จากห้วยมาใส่ตลอดก็ ประมาณเต็มแล้วก็อาทิตย์ได้อยู่อยู่นะแต่อยู่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งก็ลดลง เพราะอากาศร้อนนะครับ ถ้ายามฝนก็จะอยู่อยู่ นะครับก็ดูก่อนนะครับทุกคนดูสถานการณ์นะครับวันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะครับครึ้มฝนนะฮะ ก็เราลุ้นกันว่า ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบนะ สองปีร้านไก่ทอดด้วยนะครับผม แม่เวียขออนุญาต กลับไปบ้านทำงานต่อก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ